สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมา แนะนำนะคะก็คือการดูแลคิ้ว ที่สักมาแล้วยังไงให้ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นคำถามที่ ที่ถามกันมาบ่อยมากๆนะคะว่า สักมาแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงหลังหลังสักคิ้วนะคะ ให้เหมาะสมที่ทำให้สีคิ้วติดทนนะคะ แรกๆเลยก็คือข้อหนึ่งนะคะ หลีกเลี่ยงการโดนน้ำโดยตรง นะคะ ก็คือหลังสักไปแล้วนะคะ สามถึงห้า วันเนี่ย คือ ทาวัสลีนก่อนอาบน้ำเนาะแต่ไม่ต้องฟอกสบู่ที่คิ้วนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นการช่วยช่วยทำให้สีติดดีแล้วก็เซตตัวเนาะแล้วก็อย่าลืมทาครีมที่ให้ไปนะคะ ให้ชุ่มชื่นตลอดเวลานะคะ เว้นการล้างหน้าด้วยสบู่ เว้นการแกะการดึงนะคะ ถ้ารู้สึกตึงๆคันๆก็ให้ใช้วัสลีนลูบๆเบาๆนะคะ เพื่อเพื่อให้มันชุ่มชื้นนะคะ เพื่อลดการแห้งการตึงของแผลนะคะ แต่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ปกตินะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถแต่งหน้าได้นะคะ แล้วก็ตอนเวลาเราล้างเครื่องสำอางเนี่ยก็ควรล้างเบาๆนะคะ ล้างเบาๆที่คิ้วนะคะ ล้างเบาๆที่สุดนะ ส่วนเรื่องอาหารนะคะ เรื่องอาหารที่คุณหลีกเลี่ยงควรหลีกเลี่ยงก็คือ พวกอาหารทะเล อาหารรสเผ็ด พริกไทย พริกไทย ขิงข่า เพราะ พวกอาหารเหล่านี้นะคะ มันจะขับสีทำให้สีติดได้ไม่ดีนะคะ อย่าดื้อนะว่าโอ๊ยฉันกินเหล้าได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวสีไม่ติดแล้วจะมาโวยวายช่างนะ ต่อไปนะคะก็คือพยายามทาครีมบำรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะจะทำให้แผลชุ่มชื่นและหายได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ข้อต่อไปก็คือการลดแสงแดด การลดโดนแสงแดดจัดๆนะคะ อย่าง อย่างโดยตรงนะคะ ควรทาครีมที่มีส่วนผสมของไวท์เทนนิ่งนะคะ ที่สารที่ให้ความขาวทุกชนิด อย่าอย่านะคะ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ตรงบริเวณคิ้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดแบบมีร่องรอยการดำนะคะ ของแบบแพ้ยาชาหรือว่าแพ้อะไรอื่นๆนะคะ หลังจากสักคิ้วไปก็คือทาพวกครีมประเภท scar care นะคะ มันจะช่วยลดรอยดำได้นะคะ พอแผลหายมันก็จะค่อยๆฟื้นฟูนะคะ ส่วนเรื่องสีนะคะ เรื่องสีเพื่อเติมความมั่นใจเงี้ย ก็คือสีจะเริ่มขึ้นนะคะ หลังลอกไปแล้ว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สีจะค่อยๆชัดขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดเราเลือกสีที่ใช้นะคะ ที่แบบว่า มันเบามาก หลังลอกก็คือก็อาจจะดูเบาๆเนาะ แต่สีจะค่อยๆดันตัวขึ้นดันตัวขึ้นนะคะ แนะนำนะคะลูกค้าที่เป็นคิ้วใหม่นะคะ คิ้วซิง คิ้วที่ไม่เคยผ่านการสักมาเลยแล้วมาสักนะคะ ลอกไปแล้วนะคะ หลังสองเดือนครึ่งถึงสามเดือน แนะนำให้กลับมาเติมนะคะ ตอนเติมก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นเป็นระยะของเขาก็คือสามเดือนเจ็ดเดือน ขอราคานี้ทางช่องแชทได้นะคะ แต่แต่ลูกค้านะคะ หลังทำไปสองเดือนครึ่งไม่เกินสามเดือน ของที่ร้านนี้นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายค่าเติมห้าร้อยนะคะสำหรับลูกค้าราคาโปรโมชั่นนะคะ แต่ถ้าเป็นราคาเต็มนะคะ เราจะเติมให้ฟรีหนึ่งครั้งค่ะนะคะ ในทุกๆครั้งนะคะ ลูกค้าที่ทำไปก็คือ อ่าต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็รอให้เป็นเย็นให้พอนะคะ แล้วเดี๋ยวจะสวยไปด้วยกันเนาะ ถ้าเกิดสีที่ใช้นะคะ ในครั้งแรกที่ใช้ก็คือขอเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลกลาง ตอนลอกออกมาวันแรกเลย อาจจะต้องเอ้ยตกใจนิดนึงว่าทำไมสีมันดูจืดจังอะไรเงี้ย แต่ก็คือต้องต้องใช้เวลานะคะ หลังสองสัปดาห์ไปแล้วสีจะค่อยๆขับตัวเองขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ก็คือทาวัสลีนต่อเนื่องนะคะ ทาทาเจลที่ทางร้านให้ไปต่อเนื่องนะคะ แล้วสีจะขึ้น นะคะสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะคะ ก็คือลองมาดูผลลัพธ์นะคะ กลับมาให้ช่างดูอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะเติมตรงไหนบ้าง ตรงไหนขาดนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะ อย่านอยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดทุกคนนะคะก็คือ ใจให้ใจเย็นนะคะ แล้วก็รอให้ได้นะคะ ก็จะสวยไปด้วยกันนะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแนะนำสาระดีๆเงี้ยมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ